ดูนะครับ นี่นะครับ ที่ได้ครับ ปลากดครับผมนี่ ปลากดปลากด สวัสดีครับพบกับผมวิถีคนหากินแบบบ้าน Channel เก้าสิบห้า นะครับ วันนี้ก็จะมาดักไอ้โง้ครับ หลังจากที่ห่างหายไปนาน สามสี่ เดือน ห้า เดือนนะครับ ไม่รู้หายไปไหนครับ ยุ่งครับช่วงนี้นะครับ วันนี้มากับพรานเชษฐ์เหมือนเดิมครับวันนี้นะครับ เนี่ยห่างหายกันไป วันนี้นะครับเราจะมาใช้เหยื่อ ผักบุ้งนะครับ เอามาเป็นกระสอบเลยครับผักบุ้งนะครับ ซึ่งเอามาใส่ในไอ้โง้นะครับ เพราะว่าโซนนี้ปลานิลจะเยอะครับผม เราจะเอามาใส่ นะครับ เพื่อเป็นเหยื่อล่อ เราจะดักทิ้งไว้ประมาณสองวันนะครับ แล้วค่อยมาดูนะครับ ตอนนี้น้ำในคลองก็ แห้งครับผมนี่ครับ มันก็เลย ผักพวกหญ้านะครับ มันไม่มีนะครับ เราก็เลยต้องใช้ผักบุ้งเป็นเหยื่อล่อนะครับ แล้วก็ปลาช่อนก็เยอะครับโซนนี้ เดี๋ยวเรา ไปดักกันเลยครับผม น้ำตื้นมากครับผมตอนนี้ พรานเชคแบกผักบุ้งไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปเริ่มกันเลยครับผม นี่นะครับ เอาเหยื่อผักบุ้งนะครับ ใส่เป็นเหยื่อล่อนะครับ ปลานิลครับผม ปลากินพืชนะครับ อันนี้เราดักไม่ได้เพื่อเอาไปขายหรือว่าอะไรนะครับ แค่ ทำมาหากินครับผม วันนี้ก็วันที่ วันนี้ก็วันที่สิบนะครับ ช่วงนี้โควิดครับผม ออกไปไหนไม่ได้ครับ ต้องหากินแบบนี้ครับ ตกงานครับ <laughs> ต้องหากินกันแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ เราใช้เหยื่อผักบุ้งจริงๆนะครับไม่ได้ โกหกนะครับเอาผักบุ้งเป็นเหยื่อล่อจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามผลงานนะครับว่า จะได้เยอะมากน้อยเพียงใดนะครับช่วงนี้น้ำแห้งมากๆครับ แต่ปลานั้นจะอยู่ตรงในโพรงนะครับเป็นโขดหินนะครับ เนี่ย เราไม่ได้ ซื้อปลามาใส่นะครับ ไม่ลงทุนขนาดนั้นครับผมเงินไม่มีจะกินแล้ว <laughs> จึงจะไปซื้อปลามาอีกบ้าแล้ว โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวขออนุญาตช่วยพรานเชษก่อนครับเดี๋ยวดักเสร็จ อ่าแล้วก็ อ่า มาดูนะครับว่าจะได้ผลมากน้อยเพียงใดนะครับ กับเหยื่อผักบุ้งนะครับ ว่าจะมีปลาอะไรเข้ามา ติดกับบ้างนะครับผม เดี๋ยวค่อยค่อยมาดูครับผมติดตามนะครับ ตอนนี้ก็ดักเสร็จไปหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสามสิบครับผม เนี่ย ทั้งหมดสามอันนะครับสามสิบสองแล้วก็ สิบหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกัน วันอาทิตย์นะครับว่า จะมีปลาอะไรเข้ามา กินเหยื่อผักบุ้งบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูวันอาทิตย์ครับผมวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ จะดักไว้สามวันนะครับลองดูครับผม อย่าลืมติดตามนะครับ มาลุ้นกันครับผมว่า จะได้สักเท่าไหร่นะครับโอเคครับ ขออนุญาตดักกันก่อนครับผม โอเคครับวันนี้ก็วันอาทิตย์ครับหลังจากที่ดักไว้เมื่อวันศุกร์นะครับ แล้วก็วันนี้วันอาทิตย์เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับด้วย เหยื่อผักบุ้งนะครับ โดยโซเฟอร์พานเชษครับผม เดี๋ยวเราทำการลื้อกันก่อนครับผม
ไว้ข้างๆ
ลื้อออกก่อน อันนี้เป็นสามสิบห่วงนะครับ
อืมเน่าเลยต้อง
เป็นไอ้โง่สามสิบห่วงครับผม ถ้าเกิดเราไม่กินเราจะปล่อยนะครับ ไม่ได้เอาทั้งหมดนะครับเอาเฉพาะตัวโตๆนะครับ เราเอาเฉพาะตัวโตๆนะครับ ตัวเล็กๆเราจะไม่เอาฮะ ไว้ให้มันสืบพันธุ์ต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผมว่า จะได้สักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เอา พรานเชษจัดการ อันนี้สามสิบพวงนะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้บ้างไหมนะครับ มี มีตายบ้าง ตัวหนึ่งตัวเล็กนะครับสองตัว เดี๋ยวมาดูกัน ผักบุ้งเน่า ไม่รู้จะติดบ้างไหมฮะ ขันเฉียดดังโอะเลยครับ ไม่รู้โอะอะไรนะครับ
โอ้ผักบุ้ง
โอ้ผักบุ้ง โอ้ ตัวไม่โตครับ ปล่อยครับ ที่เห็นเห็น โอ้โห ไซส์ไม่โตครับ
ไอ้ใหญ่ไม่เข้าวะ
โอ้โห ดูวะพี่นกปลากดปลากดปลากดกี่ตัว ปลากดหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวเชษ ปลากดสี่ตัว
ฟังกัน
สี่ตัวห้าตัวปลากดโอ้โหไปโลดไปโลด เดี๋ยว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  เนี่ย เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับผม ว่าจะได้กี่ตัวนะเท่าที่ตาเห็นนี่ก็คือห้าตัวครับผมปลากด ปลานิลตัวไม่โตนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยครับ ปลานิลตัวเล็กๆเยอะมากครับ ตัวโตไม่เข้าเลย รอบนี้ ตัวเล็กๆเราจะปล่อยนะครับเราไม่เอานะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันครับได้เท่าไหร่นะครับนั่นครับปลากด เดี๋ยวมาดูกันครับ ขออนุญาตช่วยพรานเชษฐ์ก่อนหนักครับผม นี่นะครับ โดนปลากดเสียบไปหนึ่งครับเมื่อกี้เจ็บ ซักเกอร์ ดูนะครับ นี่นะครับ ที่ได้ครับปลากดครับผมนี่ ปลากดปลากด เนี่ย ปลากดไซส์สวยครับ
ถุงไว้นั่นไปไหนครับ
อยู่ในกระสอบ เนี่ยปลากด ไซส์สวยครับพี่น้อง ไซส์สวยมากปลากดนะครับ ส่วนปลากระดีปลาตัวเล็กๆแบบนี้เราปล่อยนะครับ ปล่อยครับ ไม่เอาครับผม ตัวเล็กๆแบบนี้เราปล่อยนะครับปล่อยครับ เห็นไหมครับยังเป็นนะครับ ไม่ได้ตายนะครับ นะครับ เราไม่เอานะครับ
ตากแดดด้วย
นี่ครับ
อย่าเพิ่งปล่อยหมดนะเดี๋ยวเราใส่
นี่ครับ ปล่อยครับ เดี๋ยวดูปลากดครับว่าได้กี่ตัวครับทั้งหมดนะครับ
ไปตายเข้าตากู
ดูปลากดครับ ที่แน่ๆสี่ครับผม สองสี่สี่ตัวห้าตัวครับผม นะครับหกตัวครับปรากฏตอนนี้นะครับที่เห็นนะครับ หกตัวนะครับ
อ้าวตายแล้ว
เจ็ดตัวครับผมปรากฏ
ตากแดด
โอ้ ปรากฏทั้งหมดเจ็ดเดี๋ยวครับ เดี๋ยวดูครับดูครับดูกันต่อฮะ มีมีอีกไหมมีอีกไหม
เจ็ดเลยเหรอ
มีอีกไหม นี่ครับทั้งหมดปรากฏเจ็ดตัวครับผมแล้วก็ลูกปลานิลนะครับ ลูกปลานิลพวกนี้เราก็จะปล่อยครับผมไม่เอาฮะ นะครับ นี่ครับ แค่นี้แค่ปรากฏเจ็ดตัวนี่ก็โอเคแล้วครับ
เดี๋ยวไปทำ ตากแดด นะ
เดี๋ยวเราไปดูอันอื่นกันต่อนะครับเหลืออีกสองนะครับสิบพวงแล้วก็อีกสามสิบพวงนะครับ ว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยปลาก่อนครับผมเดี๋ยวมันตายครับ แปดตัวครับมาอีกหนึ่งครับผมไซส์เล็กครับแปดตัวครับผมปรากฏนะฮะ สวัสดีครับอันนี้ก็ จุดที่สองครับผม อันนี้ สิบพวงครับ สิบพวง เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าจะได้ไหมนี่ฝูงปลาปลานิลตัวเล็กๆเต็มเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าจะได้ไหม ปันเชษบอกล้วงก่อนเผื่อเจอปลาดุกครับ เพราะตรงนี้วันก่อนได้ปลาดุกกันล้วง ปลาเยอะครับที่นี่ครับ คนหากินก็เยอะเหมือนกันครับ แต่อยู่ที่ว่าหากินแบบมี limit มีขีดจำกัดแค่ไหนนะ ของเรานี่มีขีดจำกัดแน่นอนครับตัวเล็กๆเราไม่เอาครับ เน้นเฉพาะตัวโตๆครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ อันนี้ดักไว้ กินนะครับช่วงนี้นะครับ ต้องทำมาหากินครับผม อย่ามา อ่าลาม่าครับอย่า ใช่ว่าจะผิดกฎหมายอะไรนักหนานะครับการทำมาหากินที่สุจริตนะฮะ ถ้าเกิดเอารัดเอาเปรียบเออ อันนั้นอะว่าไปนะครับแต่อันนี้ก็หากินโดยสุจริตครับ ได้ตัวเล็กเราก็ปล่อยฮะ ไม่ได้ว่าจะ เออเอาสมดทุกอย่างนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้เห็นลูกไอช่อนครับหนึ่งตัว โอ้ย
ไปนู่นเลยดิ
หิน เดี๋ยวมาดูกันครับ มีปลากระโดดแล้ว ไซส์ไม่ใหญ่ครับโอ้ปลากดครับเมื่อกี้ผมเห็นเหลืองๆครับผม ปลากด นะครับรู้สึกว่านะครับปลานิลครับหนึ่งตัว เอ้าไหนอะ ปลากดโอ้ปลากดหนึ่งครับ ไซส์สวยครับปลากดเนี้ย ปลากดไซส์สวยครับ แล้วเมื่อกี้เห็นลูกไอช่อนไปไหนนะ
ออกให้ยกมาพร้อมกัน
นี่นะครับ ตัวเล็กๆเราปล่อยครับ
เอา
หอยเชอรี่เอาวะ <laughs> ตัวเล็กๆเราปล่อยครับ
หอย
ชอบกินหอยนี่นะครับปลากดครับผมเนี่ย ไซส์ใหญ่เลยครับเท่าแขนเลยครับติดมาตัวเดียวครับผมรู้สึกว่านะ ติดมาตัวเดียวครับ แล้วก็ปลาคอครับปลาช่อน ได้ปลาช่อนหนึ่งตัวครับตัวไม่ใหญ่ครับ
ไปลงเอาไปลงอ่างปลา
เต้าหำเด็กได้ครับ ช็อตเด็ดก็คือไอ้กดครับตัวโตมากเนี่ย อันนี้ นี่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  ไซส์สวยครับ
ไปไหนหมดวะ
ถือว่า ได้อยู่ครับ
ตัวที่ทอด
อันนี้ที่เราใช้คือเหยื่อผักบุ้งนะครับ เหยื่อผักบุ้งของแท้ครับผม
เหยียบเหยียบดู
เนี่ยปลากด ติดแน่น
พังไปยังไงวะ
เอาไม่ออกฮะ <laughs> ติด ติดแน่นตึก
ใส่หน้าแกงยิบหายเลยเนี่ย
ใสสวยเลยครับ ปลากด วิธีการหักเงี้ยงปลากดนะครับหรือปลาดุกต้องใช้เสื้อนะครับหรือผ้านะครับมันจะหักง่ายนะครับ แล้วก็ไม่โดนมือเท่าไหร่นะครับ เนี่ย ต้องใช้ผ้านะครับวิธีหักเงี้ยงปลากดปลาดุกนะครับ ใสสวยมาก
ไปนู้นอีกสักห้าตัวสิ
นี่นะครับ อันนี้สิบพวงครับผมได้ปลากดไซส์ใหญ่ไซส์แขนหนึ่งครับ เหลืออีกสามสิบพวงหนึ่งอันนะครับผมเดี๋ยวค่อยดูกันครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าจะได้ สักเท่าไหร่นะครับเมื่อวานผม วนมาดูมีพม่ามาหว่านแหตรงนั้นสองสามคนนะครับพม่าก็ได้ ปลานิลไปหลายตัวครับ ตัวโตๆคละกันไปครับ คลองสายนี้มีทั้งไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับหากินนะฮะ เราไม่เบียดเบียนกันและกันครับผม โอเคครับขออนุญาตเดี๋ยว กู้กลับก่อนนะครับดักไว้เหมือนเดิมครับแล้วเดี๋ยว ไปดูอันตัดไฟนะครับผม
เอา ลงตรงไหนต่อ
ไปดูอันตัดไปครับผมอันสุดท้ายนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะได้สัก กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน นี่ครับ มีโกมาหากินด้วย ได้ปะ
อ๋อไม่ตัว
<laughs> นี่ครับ อันอัน อันสุดท้ายครับผมไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาดูกัน มาลุ้นกันครับผม หรือไว้ข้าง
ถึงไหนถึงนู้น อ๋อหลุดมานี่หว่า
หลุดเหรอ เดี๋ยวมาดูกันครับผม
จะชน
ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ
เงียบเลย
เงียบกึบครับผม เงียบครับ โอ้เริ่มไม่เงียบแล้วครับผม เริ่มไม่เงียบแล้วครับ เริ่มไม่เงียบแล้วครับมีไซส์ใหญ่ครับผมไม่รู้ปลาอะไรนะ น่าจะเป็นปลานิลครับผมเห็นที่แน่ๆก็เห็นปลากดด้วยครับ ปลากดนะครับเห็นอยู่ครับเมื่อกี้นะครับ นี่ปลานิลไซส์โอเคอยู่ครับหนึ่งตัวครับ ได้ไม่เยอะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมมาดูกันว่าจะได้สักเท่าไหร่ครับผมอันนี้สามสิบพวงฮะ โอ้ นี่ฮะไซส์ใหญ่ครับผมสองตัวครับ ไซส์ครึ่งกิโลครับผมสองตัวครับ นี่ไซส์ครึ่งกิโลครับผมสองตัวครับผม แล้วก็ลูกช่อนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าจะได้สักเท่าไหร่ครับ นี่นะครับที่ได้นะครับตอนนี้นะ ปลานิลไซส์ใหญ่ครับผม ใส่ครึ่งกิโลอะ ตัวเล็กๆเราไม่เอานะครับ เราปล่อยครับผมปลานิลนะ แต่ปลากระดีนี่เดี๋ยวเราเอาครับเพราะเราจะเอาไปใส่เบ็ด ปลากระดีนะครับ เอาไปใส่เบ็ด
เอ้า ตรง อะไรวะ
หมาน
ไซส์ใหญ่
อืม
มันกำลังสวย
นี่ตัวนี้ซึ่งไซส์ครึ่งกิโลเนี่ยสุดยอดเนี่ยนะ
ตายอย่างนี้
นี่ดูดูดู ไซส์นี้นี่ สุดยอดเลยพี่น้องครับ ทอดนะครับโอ้ย
อืม
ดูครับ
อืม
ดูนะครับ
สวย
ดูครับไซส์โอ้โห ไซส์สวยครับดีๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวหลุด ไซส์สวยไซส์สวยลงพล่วมในคลองกลับ นั่งสวยอยู่เลย
<laughs> โดนตีน
<laughs> โดนตีนเลย
จ้ามันจะไปไล่กัด ปลาเงินปลาทองไหมวะ
กินอยู่แล้วล่ะ นี่ไซส์สวยครับไซส์นี้ก็
ไม่ ไม่มีปรากฏเลย แต่ว่าเห็นปรากฏไม่เห็นมี
นี่ครับ ปล่อยครับ ไปครับไปครับ ตัวเล็กๆเราปล่อยนะครับเราไม่กินครับผม
เหนียวเป็น
นี่นะครับ ไซส์ใหญ่ที่ได้นะครับไซส์ใหญ่นะครับดูนะครับ
โอ้ตายแล้วตัวล่าง
ดูนะครับไซส์ไซส์ใหญ่ที่ได้นะครับเราคัดเอาแต่ตัวโตๆนะครับตัวเล็กๆเราปล่อยครับผม นะครับ ดูนะครับ เราเอาแต่ตัวโตๆครับนี่ฮะไซส์ฝ่ามือ ปรากฏก็ไซส์โตๆนะครับ ท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆก็ กดติดตามครับผมช่องวิถีคนหากินแบบบ้าน Channel เก้าสิบห้า นะครับ วันนี้ก็หมานแล้วครับหมานยิ่งกว่าหมานครับผมกับพรานเชษฐ์ครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับกับวิถีคนหากินแบบบ้าน Channel เก้าสิบห้า นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับกับการดัก
แล้วเจอกันใหม่ครับ
เจอกันใหม่นะครับนี่ครับ
มีแก้มือ
โชว์ครับโชว์ นี่ฮะ
แล้วเจอกันใหม่
นะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe ครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมบ๊ายบายครับ นี่ครับ ที่ได้นะครับ ดูนะครับ ดูนะครับพี่น้อง ปลากดเดไซส์ใหญ่ครับผม นี่ดูฮะ ที่ได้ทั้งหมดวันนี้นะ
มีกะละมัง
อุ้ย
ใหญ่นะ
แทง นี่ครับ ไม่ใหญ่ก็ไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วไซส์นี้นะ ดูนะ มีไซส์โตๆครับ